เรียกได้ว่าเป็นคดีสะเทือนขวัญอย่างมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับกรณีของนายแซมนะครับหรือว่านายธนากรอายุ สิบแปด ปี ที่ได้ลงมือสังหารน้องมิ้งนะครับหรือว่านางสาววรัญญาผู้เป็นแฟนสาวก่อนจะนำร่างนะครับมาทิ้งเอาไว้ที่กองขยะใต้ทางด่วน ซึ่งต่อมานะครับแม้ว่าเจ้าตัวนั้นจะพยายามกินยาจบชีวิตตัวเองหนีความผิดนะครับแต่ก็ไม่สำเร็จ เพราะว่าได้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปรักษา และนอกจากนี้นะครับก็ได้ทราบอีกด้วยว่าก่อนกินยานั้นนะครับเจ้าตัวก็ได้โทรหาพ่อแม่ พร้อมกับได้ส่งข้อความนะครับว่าขอโทษทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ว่าในขณะที่น้องมิ้งนะครับผู้เป็นเหยื่อกลับไม่ได้มีโอกาสแม้แต่จะร่ำลาคนในครอบครัวเลยด้วยซ้ำและในวันนี้เราก็จะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับไปเปิดประวัติของนายแซนนะครับบอกได้เลยว่ามีคดีติดตัวไม่ธรรมดา เรื่องราวดังกล่าวนี้จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามชมกันเลยครับจากความคืบหน้าล่าสุดคดีของนายแซนนักศึกษาปีหนึ่งนะครับที่ได้ก่อเหตุสังหารแฟนสาวรุ่นเดียวกันอย่างน้องมิ้งนะครับก่อนจะนำร่างมาทิ้งเอาไว้ใต้ทางด่วนแล้วก็เทขยะปิดทับเพื่ออำพรางความผิดของตนเองนะครับซึ่งล่าสุดนี้ทางด้านของเจ้าหน้าที่นะครับก็ได้ออกมาเปิดเผยผลชันสูตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยเบื้องต้นนั้นได้พบว่าที่บริเวณศีรษะมีรอยช้ำใต้ศีรษะหลายแห่งนะครับที่คิ้วมีรอยช้ำซึ่งน่าจะเกิดจากการต่อสู้บ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้ทำให้สมองได้รับบาดเจ็บหรือว่ามีเลือดออกนะครับซึ่งบาดแผลที่ถูกแทงที่ลำคอก็ไม่ได้ถูกเส้นเลือดใหญ่นะครับน่าจะทำให้หมดสติ แต่ว่าบาดแผลที่ทำให้เสียชีวิตนะครับก็คือบาดแผลปาดคอนะครับที่เหมือนจะตัดคอ เพราะว่าของมีคมนะครับตัดถูกหลอดลม และมีการสำลักเลือดเข้าไปด้วยนะครับเพราะว่าชันสูตรพบเห็นเลือดที่ปอดแล้วก็ไม่พบการตั้งครรภ์นั่นเองครับและล่าสุดนี้นะครับทางด้านของเพจดังอย่างเพจล่านะครับก็ได้มีการออกมาเปิดเผยข้อมูลสุดขนลุกนะครับโดยได้ระบุว่าพ่อของมือฆ่าบอกลูกชายรักษาจิตเวชมาสองปีแล้ว ตอนนี้กินยาที่รักษาโรคนั้นไปเกินขนาดยังไม่ฟื้นฟู นอนอยู่โรงพยาบาลกับเหยื่อซึ่งเป็นแฟนสาว ทะเลาะระหองระแหงมาสักระยะ เพิ่งจะพากันไปมอบตัวเพื่อเข้าเรียนมหาวิทยาลัย ลูกชายเรียนโภชนาการ ส่วนฝ่ายหญิงเรียนครูอายุ สิบแปด กันทั้งคู่ ทั้งนี้ยังพบอีกว่าฆาตกรเคยโดนคดีอนาจารเด็ก สิบสาม แพ่งตัดสินชดใช้ แฟนที่ถูกฆ่าถูกกล่าวหานางนกต่อในคดีเดียวกันเมื่อปีที่แล้ว คุณนิกแสงสิรินาวิน กล่าวให้แอดมินเพจล่า พร้อมหลักฐานต่างๆว่าฆาตกรอายุ สิบแปด ที่ก่อเหตุฆ่าแฟนสาวอายุ สิบแปด นั้น เคยก่อเหตุในคดีอนาจารเด็กหญิงอายุ สิบสาม มาก่อน โดยมีผู้เสียชีวิตในวันนี้เป็นนางนกต่อ ซึ่งพฤติกรรมก็คือสร้างลัทธิจุดเทียนเขียนดาวลงยัน แล้วให้แฟนสาวชักชวนเด็กหญิงอายุ สิบสาม ซึ่งเป็นความเคารพในฐานะรุ่นพี่เรียกลงมาให้แฟนหนุ่ม จากนั้นฝ่ายชายทำร้ายร่างกาย ทุ่มลงพื้น กระทืบจนเด็กหญิงหมดสติ เมื่อฟื้นลากเข้ามุมตึกอนาจารเด็กหญิงพยายามร้อง มีรปภเห็นเหตุการณ์ แต่ถูกข่มขู่ เมื่อเสร็จกิจก็ทำร้ายร่างกายจนสลบไปอีกครั้ง พยายามลากไปยังพื้นที่พิธีกรรม แต่มีคนมาช่วยไว้ได้ก่อน โดยคดีแพ่งศาลตัดสินให้ฝ่ายชายต้องชดใช้ คดีอาญานัดไต่สวน ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้ ยชอ.
สี่สิบเก้าทับสองห้าหกเจ็ด
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์